พูดถึงวิธีการทดสอบนะตั้งแต่ FIFA AFC จนถึงไทยลีกนะครับ ตามมาตรฐานของเอ่อสนามฟุตบอลที่จะมีขึ้นทั้งโลกแบบนี้ครับผม ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Engineer Full Time นะครับ วันนี้ขออนุญาตนะ มาในส่วนของงาน ผมจะใช้ช่วงเวลานี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวเนาะ จะอยู่ในช่วงตอนของใครหรือตอนของใครเงี้ย ผมเลยขออนุญาตเอาเรื่องนี้นะครับ มาอยู่ในตอนใหม่นะครับของออกนอกแบบ อี พี หก แล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของออกนอกแบบเนาะ มันอยู่เป็นช่วงระหว่างคาบเกี่ยวของเอ่อวิธีการทดสอบนะครับ อยากจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าการขั้นตอนออกแบบเป็นยังไงเสร็จแล้ว หลังจากที่ทำสนามได้แล้ว มันเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะ ก็เรื่องของการทดสอบโคมไฟฟ้าหรือว่า Lighting Stadium Design หลังจากที่ ออกแบบไปแล้วก็ต้องเอ่อมีการทดสอบนะครับ ให้ได้มาตรฐานของแล้วแต่นะจะเป็น ที หนึ่ง นะครับ ไทยลีกนะครับ AFC หรือ FIFA Standard นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าการทดสอบนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานเป็นยังไงนะครับ วันนี้ Engineer Full Time มาในตอน ออกนอกแบบ อี พี หก ครับผมไปกันครับ อย่างที่เราเคยดูกันไปเมื่อคราวที่แล้วนะว่า มาตรฐานแน่นอนนะครับก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องนะเป็น FIFA เป็นหลักนะครับ แล้วก็มี AFC เป็นของเอเชียนะ เพราะเราอยู่ในเขตอาเซียนในเขตเอเชียนะครับ แล้วก็เป็นไทยลีกในประเทศเราในบ้านเราเนาะ หลักที่เราเคยคุยกันไปเมื่อคราวที่แล้วว่า เอ่อทำไมถึงต้องมีการติดตั้งตรงไหนติดตั้งได้บ้างนี่ผมเคยเล่าให้ฟังทีนึงนะครับ ถ้ายังไงกลับไปดูของเดิมก็ได้นะครับ ว่าวิธีการติดตั้งตำแหน่งการติดตั้งดวงโคม ความสูงดวงโคมนะครับ เป็นยังไงกลับไปดู อี พี เดิม ส่วนวันนี้เราจะมาเน้นกันที่เรื่องของการทดสอบนะ เนื่องจากว่า ในสนามถ้าใครตามคลิปก็จะเห็นว่าตอนนี้มีสองสนามนะครับ ที่เวลาคาบเกี่ยวกันใกล้ๆกันนะครับ ก็คือสนาม ลำพูน วอริเออร์ นะครับ ที่กำลังจะมีการทดสอบเรื่องของโคมไฟชุดใหม่ที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ ว่า จะได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ กับอีกอันนึงนะครับ ที่จะมีการทดสอบเหมือนกันก็คือสนามที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมนะ รู้จักกันในนามของสลวงแลนด์แดนมหัศจรรย์นั่นเองนะครับ ทั้งสองสนามก็จะมีการทดสอบใกล้ๆกันนะครับ ผมก็เลยว่าเอางั้นขอเป็นเรื่องของการทดสอบแล้วกันนะครับ ที่จะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ การทดสอบ ในมาตรฐานที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานของ ไทยลีกอ๋อไม่ใช่สิ เป็นมาตรฐานของ ฟีฟ่านะครับ ของเราเนี่ย ถ้านะครับฟีฟ่าแยกนะครับเป็น standard เนาะในงานฟีฟ่านะครับ standard เนี่ยจะเป็น A B C D นะผมเคยเล่าให้ฟังว่า A B C D ต้องมีขนาดเท่าไหร่บ้าง แล้วถ้าเป็นในมาตรฐานของ ฟีฟ่า ที่เป็นความสว่างนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ลัก ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย ลักมาจากไหนก็คือเป็นความความสว่าง <laughs> วันนี้พูดยังไง เป็นความสว่างใน Standard B นะครับของ FIFA Standard B คืออะไรนะครับเนี่ยตรงนี้ Standard B นะครับ Standard B คืออะไรก็กลับย้อนกลับไปดูนะครับ Standard B เนี่ยจะเป็น Standard ลำดับที่สองนะของ FIFA นะครับ ก็คือกำหนดรูปแบบของการแข่งขันนะครับ ถ้าเป็น Standard A ก็แข่งในระดับ World Cup เนาะเนี่ยฮะ Standard A นะครับ Standard B นะครับก็จะเป็นการแข่งขันในระดับ World Cup เหมือนกันนะครับ แต่เป็นอรอบ สิบหก ทีมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือ FIFA Club World Cup นะครับเป็น Standard B นะครับ หรือ FIFA นะ ยู ยี่สิบ นะครับ World Cup เป็นก็ Standard B เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Standard B นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้คือค่าความสว่างนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลักนะครับ และ average อยู่ที่ สองพัน แล้วอ้าวแล้วที่ของบ้านเราล่ะเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ไทยลีกเรานะครับกำหนดให้ค่าความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน เป็นค่าเฉลี่ยเนาะ หนึ่งพันสองร้อย ลักนะครับ จะไปตรงกับมาตรฐาน FIFA ใน Standard C นะครับ Standard C เนี่ยนะครับ แข่งอะไรได้บ้าง เมื่อกี้กลับไปดูอีกทีอ่ะ Standard C นะครับเนี่ยครับ ก็จะแข่งในระดับนะครับ ยู ยี่สิบ นะ ของเพศผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็น Final แล้วก็ Opening เป็นรอบ semi เป็นเป็นรอบ semi แล้วก็ Quarter Final นะครับ ได้ด้วยนะครับ รวมถึงนะครับ ในตรงนี้เนี่ย มาตรฐานของสนามไทยลีกทั้งหมดนะครับ จะต้องผ่านมาตรฐานเอ่อ Standard C นะครับ และ Standard C นะ ยังสามารถที่จะแข่งเอ่อ ยูฟ่า เอ่อ FIFA ยู สิบเจ็ด นะครับ World Cup รอบ Final แล้วก็ Semi Final ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานกลางๆนะครับของ FIFA ที่ให้ไว้สำหรับค่าความสว่างใน Standard C นะ เราไปดูครับ เน้นตรงผมก็จะเน้นตรง Standard C เป็นหลักไว้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น Minimum ที่ไทยลีกของเรานะครับ กำหนดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย หลักนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะ ก็นิดเดียวนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ วิธีการวัดทำยังไงนะครับ ใน Standard ที่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายเนาะ ก็คือจากตรงนี้นะครับ เป็นพูดถึงค่า average นะ เนี่ยฮะตัวนี้นะครับก็คือชุดเดียวกันนะครับ ผมขยายออกมาให้ให้ชัดขึ้นนะ เป็นค่า average นะครับของค่าความสว่าง minimum ของค่าความสว่างที่ต้องวัดได้ทั้งสนามก็คือ แปดร้อย ลักซ์นะ แล้วค่าความสว่างเฉลี่ยทั้งสนามนะครับ ผลรวมทั้งสนามเนี่ยต้องได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลักซ์นะครับ แล้วมีค่า uniform นะ uniformity นะครับ ยู หนึ่ง เอส คืออะไรนะครับ ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ แล้วค่า uniform นะครับ ยู สอง เอช นะครับ ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดหก อ่า อันนี้ที่เห็นเป็นเครื่องมือวัดนะครับ Lux meter นะ ถามว่า Lux meter ทำอะไรก็มีหน้าที่วัดค่าแสงนะครับที่ตกกระทบบนพื้นที่นะที่เราต้องการวัดนั่นเองนะครับ ก็คือพื้นที่ทำงานนะในการต้องการวัดนั่นเองนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เรียกว่า Lux meter นะ ใน Standard C นะครับ ความค่าความสว่างเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลักซ์นะ วัดยังไงบ้างนะครับ โดยสนามทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สลวงหรือเป็นที่ลำพูนนะ จริงๆสนามทั้งโลกแหละนะครับ ก็คือว่า ฟีฟ่า เนี่ยขอขนาดมาตรฐานอยู่ที่ หกสิบแปด คูณ หนึ่งร้อย เมตรนะ คือกว้าง หกสิบแปด เมตรนะ แล้วก็ยาวเนี่ย หนึ่งร้อยห้า เมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กำหนดนะครับให้ตีตารางเนาะ อ่า ถ้าเป็นด้านแนวยาวนะครับ ขอความ ขอความกว้างของแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้าสี่ห้า เมตรนะเนี่ยครับ ทำตีตารางเนาะ ในแนวยาวแนวนี้นะครับ ในแนวยาว หนึ่งร้อยห้า เมตรนะครับ จะอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า เมตร และตีตารางนะครับ ในแนว เอ่อ ความกว้างของสนามนะครับ ในแนว หกสิบแปด เมตรเนี่ย อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดหนึ่งสี่ เมตรนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ทำอะไรก็คือทำหมายนะครับ เป็นหมุดหมายตารางนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบหก จุดนะ ในพื้นที่ทั้งหมดของสนาม อันนี้ตามมาตรฐานฟีฟ่าก่อนนะครับ ในตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นแป้นกลมๆนะครับ เพื่อจะใช้เป็นตำแหน่งในการวัดค่าแสงที่ตกกระทบบนพื้นทั้งหมด เก้าสิบหก จุด ในสนามมาตรฐาน หกสิบแปด คูณ หนึ่งร้อยห้า เมตร ของสนามมาตรฐานฟุตบอลโลกครับผม หลังจากนั้นทำอะไรครับ หลังจากนั้นก็มีการวัดเนาะ ในขั้นตอนของการวัดนะครับ เอ่อ มี สอง วิธีนะครับ ก็คือว่าโดย โดยหลังจากที่เรากำหนดจุด เก้าสิบหก จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในพื้นที่ทั้งสนามนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าโดยทั่วไปจะเป็นการวัดแบบ horizontal นะครับ คือการวัดแนวระนาบนะ แนวระดับนะครับ ก็จะมีการตั้งกล้องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัว lux meter ในรูปเมื่อกี้นะครับ เอามาวางบน ขาตั้งนะครับที่ความสูงระดับ หนึ่ง เมตรนะนะความสูงระดับ หนึ่ง เมตรนะครับเพื่อจะวัดค่าความสว่างทั้งหมด เก้าสิบหก จุดในพื้นที่สนามทั้งหมดแบบนี้นะครับและถ้าใน vertical ใน vertical illumination test นะครับอันนี้เป็น horizontal นะเป็นแนวนอนนะครับในแนวตั้งนะครับก็อันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสำหรับตัว stadium ที่มีพื้นที่นะครับอัฒจันทร์ล้อมรอบทั้งสี่ด้านนะจะจะใช้วิธีการวัดแบบนี้นะครับก็คือวัดทั้งสี่ด้านด้วยแบบนี้นะฮะผมก็คือว่าถ้าสมมติเป็น stadium ที่เป็นมีอัฒจันทร์ล้อมรอบจริงๆเนาะก็จะวัดสี่มุมนะครับแบบนี้นะครับวัดสี่ด้านก็คือ ตั้งท่าเป็น แนวตั้งนะครับแล้วก็วัดสี่มุมที่มุมศูนย์องศา เก้าสิบองศานะครับหนึ่งร้อยองศาแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบองศาแต่ถ้าเป็นอัฒจันทร์ทั่วไปที่ไม่ไม่ได้มีเป็น stadium ล้อมรอบก็จะเป็น horizontal equipment test นะแบบนี้นะครับในแนวระนาบนั่นเองนะครับผมที่ความสูงหนึ่งเมตรนะเนี่ยตั้งขาตั้งเรียบร้อยนะครับพอได้ปุ๊บก็จะเป็นของตารางอันนี้นะครับตารางอันนี้ครับนี่ในเส้นในเส้นนี้นะครับตารางนี้ครับ เนี่ยครับตารางนี้นะครับก็จะได้ผมขยายออกมานะครับ ในตารางเนี่ยก็จะมีช่องนะครับให้ใส่ค่าของการวัดนะเนี่ยครับก็ไล่เดินวัดไปเรื่อยๆนะครับไล่เดินวัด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 นะครับจนครบ เก้าสิบหก จุดนะตามที่เรา mark ตำแหน่งไว้ในมาตรฐานของ ฟีฟ่า นะพอหลังจากนั้นนะครับก็จะได้ค่าความสว่างนะคือค่า average เนาะนี่ค่าความสว่างเฉลี่ยนะครับตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่วัดเป็นแนวระนาบนะพอเสร็จปุ๊บจะได้ค่าความเฉลี่ยนะครับก็คือว่าเอาค่า ทั้งหมด เก้าสิบหก จุดเนี่ยสมมติได้ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด เก้าสิบหก จุดเนี่ย พอเสร็จแล้วหารด้วยจำนวนจุด เก้าสิบหก นะครับต้องมีค่ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลักนั่นเองนะครับแต่มีข้อแม้อยู่นิดนึงว่าในจุดที่วัดนะครับทุกจุด เก้าสิบหก จุดเนี่ยทุกจุดนะไม่ว่าตรงไหนเนี่ยจะต้องมีค่าความสว่างมากกว่า แปดร้อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนต่ำกว่า แปดร้อย ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับถึงจะค่าเฉลี่ยจะเกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ในจุดไหนจุดหนึ่งเนี่ยในพื้นที่ เก้าสิบหก จุดที่ว่านะครับน้อยกว่าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย e-min นะครับจะต้องไม่น้อยกว่า แปดร้อย นะครับแล้วก็ e-max นะครับ e-max นี่เดี๋ยว e-max ทำยังไงก็คือค่าสูงสุดที่เกิดขึ้นในสนามสมมติว่ามีจุดเดี๋ยวไม่สมมติเดี๋ยวผมมีตัวอย่างละกันนะครับ e-max ก็คือจุดที่มากที่สุดอยู่ตรงไหนนะครับก็มีบอกค่ามาด้วยอาจจะไม่ใช่ค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะไรก็แล้วแต่นะครับเอามาใส่นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อจะให้ค่า เอ่อของ uniformity นะครับ หรือว่า ยู หนึ่ง เอส กับ ยู สอง เอส คือตัวนี้นะครับ ค่าตัวนี้ ค่า ยู หนึ่ง เอส กับค่า ยู สอง เอส นะครับ ไม่มากกว่าค่าที่กำหนดก็คือถ้าเป็น ยู หนึ่ง เอส ก็ไม่มากกว่า ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ ยู สอง เอส ก็ไม่มากกว่า ศูนย์จุดหก นะ ยู หนึ่ง เอส มาจากไหนนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ก็คือค่ามันจะไม่แตกต่างกันมากนัก ข้อกำหนดก็คือ ยู หนึ่ง เอส ก็คือค่า e min นะครับ สมมติ e min เท่าไหร่ ก็หารด้วย e max นะก็จะได้ตัวนั้นนะครับ แล้วค่า ยู สอง เอส มาจากไหน ก็คือมาจากตัว e min หารด้วยค่า average นั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะ เดี๋ยวผมยกยกตัวอย่างให้ดู อันนี้จะอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ ก็คือว่าอ่ะสมมุติว่าไปวัดค่ามาแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างจากสนามสนามหนึ่งนะ ที่วัดค่าจริงออกมานะครับ เป็นตัวอย่างของสนาม ผมไม่ได้บอกว่าสนามไหนนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดละกันนะครับ ผมบอกเป็นสนามสนามหนึ่งละกันนะครับ วัดค่ามานะ จากการที่ได้ลงสนามนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วัดค่ามานะครับ ปรากฏว่าค่าที่ได้นะดูตัวเลขนะ ดูตัวเลขนี่นะครับ ตัวเลขที่เห็นนะครับ ทั้งหมด เก้าสิบหก จุดนะ ก็จะมีตั้งแต่ เก้า เจ็ด สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด ห้า หนึ่งพัน หนึ่งพันหก หนึ่งพันห้า นะครับ ก็ได้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยในสนามทุกทุกจุดนะ เก้าสิบหก จุดนะครับ เอามารวมกันนะครับ มารวมกันนะ เก้าสิบหก จุด ได้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะ ลูเมนนะครับ เอ้ยโทษ ลักซ์นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลักซ์ แล้วก็หารด้วย เก้าสิบหก จุดนะ เสร็จแล้วก็จะได้ค่าที่เราอยากรู้นะครับ คือค่าเฉลี่ยของในสนามในแนวนอนนะครับ ก็คือค่านี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลักซ์ ไม่น้อยกว่าต้องมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามนี้ถือว่าผ่านไหมครับ ถ้าวัดแบบนี้ก็ต้องถือว่าผ่านเนาะ เพราะได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ลักซ์นะ อันนี้ถือว่าผ่านแล้ว แต่ยังไม่ผ่านทั้งหมดนะ เพราะยังมีข้อกำหนดอีก สอง ข้อนะครับ ก็คือค่า ยู หนึ่ง เอช นะครับ ต้องมากกว่า ศูนย์จุดสี่ ด้วยนะครับ แล้วค่า ยู สอง เอส ก็ต้องมากกว่า ศูนย์จุดหก ด้วยนะครับ ยู หนึ่ง เอส มาจากไหนเมื่อกี้ที่เราพูดนะครับ ก็คือค่า e min ก่อนนะครับ หาค่า e min ก็คือค่าต่ำที่สุดนะครับ ค่าแสงต่ำที่สุดที่วัดได้ในสนามทั้งหมด เก้าสิบหก จุดนะครับ ปรากฏว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ ลักนะ อันนี้คือตำแหน่งที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วบริเวณที่ตำแหน่งใน เก้าสิบหก จุดเนี่ยมากที่สุดก็คือ e max นะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลัก ตัวนี้นะครับ ตัวที่มากที่สุดก็คือ หนึ่งพั พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลักซ์นะครับ จริงๆบริเวณกลางสนามเนี่ยก็ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลางสนามนะครับในจุดนี้นะครับได้ E max นะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลักซ์นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ค่า ยู หนึ่ง ครับ ยู หนึ่ง เอช นะครับ วิธีการก็คือเอา ยู หนึ่ง เอช เนี่ยฮะเอาตัว E min นะครับหารด้วย E max นะก็คือ แปดร้อยยี่สิบสี่ หารด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ค่าที่ต้องการก็คือมากกว่า ศูนย์ นี่ตัวนี้เนาะอีกทีนะ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เราได้คำนวณมาแล้วได้เป็น ศูนย์จุดสี่เก้า นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผ่านไหมอ่าเมื่อกี้ average ผ่านนะครับ ตอนนี้ค่า uniform นะครับ meanity นะครับ ยู หนึ่ง เอช นะผ่านนะครับ เพราะมากกว่า ศูนย์จุดสี่ นะครับ หลังจากนั้นหาค่า ยู สอง เอส ต่อนะครับ ยู สอง เอส ก็คือค่าอะไรครับ ค่าต่ำที่สุดนะ เป็นตัว e min นะครับ หารด้วย e average นะครับ คือค่าต่ำสุด หารด้วยค่า average ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ลักนะ ยู สอง เอส ก็เอา แปดร้อยยี่สิบสอง นะครับ หารด้วย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ลัก ได้ค่ามาเป็น ศูนย์จุดหก นะ เพราะฉะนั้นมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหก ก็ถือว่าผ่านการใช้งานนะ หรือว่าผ่านมาตรฐานนั่นเองนะ นี่เป็นวิธีคร่าวๆง่ายๆนะครับสำหรับการวัดค่าในสนามที่จะใช้นะครับ ทั้งหมดนะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปวัดค่าจริงในสนามนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าค่าทั้งหมดมาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นในสนามของสลวง หรือสนามของลำพูน Warrior เองนะครับ ก็จะใช้จริงๆต้องบอกว่าเอ่อจริงๆต้องบอกว่าใช้ทั้งหมดของทั้งโลกนะ ไม่ได้บอกว่าเอ่อเฉพาะตัวของเอ่อสนามที่สองอันก็คือสลวงกับที่ลำพูน Warrior เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรูปแบบนะของวิธีการทดสอบนะครับ สนามแบบนี้นะฮะก็จะใช้สำหรับสนามทั่วโลกนะพอหลังจากนี้เนี่ยแฟนๆ Engineer Full Time นะครับก็จะเข้าใจนะครับว่าวิธีการทดสอบในสนามไม่ว่าจะเป็นสนามไหนบนโลกนะก็จะใช้วิธีการเดียวกันหาค่าแบบนี้แหละครับ ทั้งหมดทุกสนามบนโลกครับผม แล้วถ้าเป็น AFC ล่ะ นี่ไม่ AFC นะ ผมคร่าวๆนะ ในมาตรฐาน AFC นะครับ ก็จริงๆจะต่างกันนิดเดียวนะครับ วิธีการทดสอบก็คืออ้างอิงมาจาก ฟีฟ่า นะ ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหรือว่า AFC จริงๆยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่เรามาพูดถึง AFC ก่อนละกันนะครับ AFC ก็จะกำหนดคล้ายๆกัน แต่จะเป็นชื่อเรื่องของแคตตาล็อกเนาะจากที่เมื่อกี้จะเป็น ฟีฟ่าจะกำหนดเป็น Standard A B C D ใช่ไหมครับ ตัวของ AFC เนี่ยจะใช้คำว่า Catalog หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นะ ของเรานะครับก็คือค่าความสว่าง ค่าความสว่างเหรอ ค่าความสว่างนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย อ่า ลักซ์นะครับ ก็จะเข้ากับตัวของ Catalog ห้า นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ซูมไปที่ Catalog ห้า โดยเฉพาะนะครับ Catalog ห้า นะครับ ถามว่าต่างกันตรงไหนอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ คล้ายๆกันก็คือว่าถ้าเป็น AFC ก็ Catalog หนึ่ง ก็จะเป็นแข่ง Asian Cup Final ได้ก็ทำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายนะ ตัวที่เป็นมาตรฐาน AFC ใน Catalog ห้า ที่มีค่าความสว่างเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อย ลักซ์นะครับ แล้วก็ค่า ratio นะ หรือว่า uniformity นะครับ ของ ยู หนึ่ง เอส กับ ยู สอง เอส ก็จะเรียกว่าเท่ากันเลยนะ แต่ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นของเนี่ยฮะ ฟีฟ่า นี่ผมก๊อปของ ฟีฟ่า มาให้ดูเนาะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลักซ์นะครับ ตัวของ เอ่อ ฟีฟ่า นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลักซ์ แต่ AFC เนี่ยจะขอแค่ หนึ่งพันสองร้อย แต่ฟอร์มของแสงนะครับ ค่าความสว่างสูงสุดกับต่ำสุดเอามาหารกันกับค่าต่ำสุดแล้วก็ค่า average เอามาหารกันต้องได้ค่าตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็น ยู หนึ่ง เอส กับ ยู สอง เอส นะ ซึ่งไม่แตกต่างกันนะครับ ใน AFC นะครับ ก็จะแข่ง Asian Cup นะครับ AFC Asian Cup รอบ เอ่อ Qualify นะครับ รอบ Playoff เอ เอ ซี ซี ได้นะครับ AFC ตัวของ ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในไทยลีกนะ ก็เรียกว่าแข่งได้ทุกระดับตามที่มาตรฐานของ AFC กำหนดไว้แบบนี้เลยครับผม แล้วไทยลีกล่ะกำหนดอะไรบ้าง ไทยลีก เดี๋ยวผมไปดูไทยลีกนะ อ่า ในไทยลีกนะครับ ขออนุญาตเฉพาะไทยลีกหนึ่งแล้วกันนะครับ ไทยลีกหนึ่งก็เรียกว่า เอ่อ ล้อมานะครับ จากตัวของ ฟีฟ่า แล้วก็ AFC นะ แต่จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าของเราเนี่ยมีความอนุโลมนะ ถ้าเป็นสโมสร อย่างเช่นลำพูนวอริเออร์ช่วงขึ้นมาใหม่ๆ หรือว่า เอ่อ นครปฐมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาใหม่ อย่างเช่นลำปาง เอฟ ซี นะ ช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ค่าความวัดความสว่างเนี่ย หลังจากที่ได้ขึ้นชั้นนะ ทางไทยลีกอนุโลมนะครับ จะทดสอบความสว่างแค่ ยี่สิบสี่ จุดบริเวณด้านหน้า นี่ฮะ ที่ทำจุดแบบนี้นะครับ บริเวณตัวของหน้าประตูนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ขอความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย สำหรับน้องใหม่นะ ใจดีมากนะครับ สำหรับน้องใหม่ที่ขึ้นชั้นมานะครับ ปรับปรุงระยะเวลาไม่เกิน สอง เดือนเนี่ย พอหลังขึ้นชั้นมานะครับ ไม่จำเป็นต้องทั้งสนามนะ ไทยลีกอนุโลมให้นะครับ สำหรับน้องๆที่ขึ้นมาใหม่ๆนะ สำหรับ สโมสรที่กำลังปรับปรุงนะครับ จากเดิมมัน แปดร้อย เนาะ ในไทยลีกสองและไทยลีกสามนะครับ แล้วก็ขึ้นชั้นมาเป็น ที สอง เอ้ย ขึ้นชั้นมาเป็น ที หนึ่ง นะครับ ไทยลีกหนึ่งเนี่ย ทางไทยลีกใจดีนะ วัดแค่ ยี่สิบสี่ จุดหน้าประตูเท่านั้นเองนะครับ ให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ลัก ก็ถือว่าผ่านแล้วไม่จำเป็นต้องทั้งสนามด้วยนะนะครับ แล้วก็แล้วถ้าผ่านไประยะเวลาไปแล้วนะครับ หลังอย่างที่ลำพูนวอริเออร์อย่างเงี้ยครับ หลังจากที่ผ่าน ระยะเวลา สาม เดือนไปแล้วนะครับ สมาชิกต้องเปลี่ยนนะ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือว่าค่อยๆปรับเนาะ พอขึ้นชั้นมาอาจจะยังต้องใช้ทุนเยอะนะครับ ในการปรับปรุงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยลีกก็อนุโลมให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีการวัดทั้งหมดในสนาม แปดสิบแปด จุดนะ อันนี้ต่างกันเนาะ เมื่อกี้ของ ฟีฟ่า จะเป็น เอ่อ เก้าสิบหก จุดนะ เนื่องจากว่าของไทยลีกนะครับ ก็จะเป็นการวัดคล้ายๆกันนะครับ แต่พอดีว่าไทยลีกเนี่ยจะกำหนดนะครับ สนามมาตรฐานเท่ากันคือ หกสิบแปด แล้วก็ เอ่อ หนึ่งร้อย เมตรนะ กว้าง หกสิบแปด นะครับ แล้วก็ยาวเนี่ย หนึ่งร้อยห้า เมตร แต่ไทยลีกเนี่ยขอเป็นตาราง สิบคูณสิบ นะ ก็คือ สิบ เมตร คูณ สิบ เมตร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนจุดก็เลยเหลืออยู่แค่ แปดสิบแปด จุดนะ ถ้าเป็นฟีฟ่าเขากำหนดอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด เมตรกว่าๆเนาะ แล้วก็ เก้าจุดเก้า เมตรกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยได้ทั้งหมด เก้าสิบหก จุด แต่ไทยลีกขอ แปดสิบแปด แต่ถ้าผ่านไทยผ่านฟีฟ่ามาแล้วนะครับ ก็ผ่าน AFC แล้วก็จะผ่านไทยลีกโดยปริยายครับผม เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในไทยลีกนะ หลังจากที่ขึ้นชั้นเรียบร้อยนะครับ มีการปรับปรุงก็จะวัดทั้งหมด แปดสิบแปด จุด แต่ใช้ผลจากฟีฟ่าก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าจำนวนจุดเยอะกว่านะครับ แล้วก็ทดสอบมาตรฐานเท่ากันเหมือนกันนะครับ ไทยลีกก็อ้างอิงมาจากมาตรฐานของฟีฟ่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตพูดถึงวิธีการทดสอบนะ ตั้งแต่ ฟีฟ่า AFC จนถึงไทยลีกนะครับ ตามมาตรฐานของเอ่อสนามฟุตบอลที่จะมีขึ้นทั้งโลกแบบนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ ถ้าถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะที่นี่คือ Engineer Full Time ครับ ออกนอกแบบตอนที่หกไหม ถ้าตอนที่หกหรือตอนที่ห้า ตอนที่หกนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าเราจะดูบอลได้สนุกขึ้นและมีความเข้าใจในความเป็นสนามฟุตบอลมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ